สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ บ่มีหยังหลาย นี่ครับ นี่ จะว่าอย่างนี้ อันก้อยหนังงัว ก้อยหนังงัวนะครับ ก้อยหนังงัว ไปเลยครับ อื้อหือ โคตรแซ่บ ก้อยหนังงัวกับยอดมะกอก เคยกินบ่หมู่เจ้า เคยกินบ่ ก้อยหนังงัว นี่ครับ แซ่บแซ่บ อื้อหือ
จะหมดแล้วมามี
เนื้อก้อยเนื้อ มันก็ลาบเนื้อ ลาบหมู ผมเนาะ มาแบบนี้นะ ผักติ้วครับ หวานอ่อนๆ พร้อมสิฟังนิทานแล้วบ่ มีนิทานอยู่ด้วยครับ ควายกับงัวแต่ก่อนคือกันเลยครับ ก่อนควายกับหนังหนาคืองัวนี่นะ หนังแบบ มันเป็นแบบนี้นะ บ่แบบบางๆ นะ เพิ่นย้านเพิ่นบ่ตะสวยบ่หยังบ่งาม เพิ่นเลยเป็นสีออก สีออกจนหนังมันบาง ทุกมื้อนี่ควายมันออกแดดโดนบ่ได้ คืองัวเห็นปะ งัวมันทนแดด นี่เป็นความรู้นะครับ นี่อีหลีเด้นี่ เรื่องเล่านิทาน เพิ่นว่าย้านเพิ่นหนังเพิ่นบ่งาม ย้านเพิ่นสิโชว์ผิวเพิ่นน่ะนะ ควายน่ะ มันเป็นสีออก ก็เลยบางจ้อย นี่แหละครับ ความเป็นมาที่ควายมันหนังบาง เนี่ยปากตรงนี้เลยเขา มานะครับ กินข้าวนำกันครับผม วานกินข้าวเจ้า วันนี้กินข้าวเหนียวครับ เอาไปต้มซุปก็ได้นะครับ นี่ครับ หนังงัวเนี่ย ต้มซุปก็แซ่บคือกันครับ ต้มแบบเขาเอิ้นต้มซุปอันหางงัวหางหยังบ่ล่ะ เฮาบ่ต้องเอาไปเอาของซั่น เอาหนังงัวเนี่ยไปต้มก็แซ่บคือกันครับ หนังงัวน่ะผมว่าต้มซุปนี่สิดีครับ มันยำกึดๆๆๆ นะครับ นะ ต้มเปื่อยๆ ก็ผักว่ะ พวกเผ็ดครับ ว้า เผ็ด ไว้จ่อยกินไปกินมา นะ เผ็ดครับ เผ็ด บักพริกขั่วเองเผ็ดดีครับ บางทีเขาบ่เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งหอม ข้าวคั่วขั่วไหม มันตำได้ครับ ช่วงนี้ตำได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ขอบคุณครับ